มาสวัสดีเราวันนี้เราจะมาเล่นกับ น้องคนหนึ่งนะครับเป็นน้องของผม ชื่อว่าทีมนะครับ
โทเมโต้
ทำไม อะไรนะโทเมโต้ชื่อในเกมชื่อโทเมโต้
ใจมะเขือเทศ
มาเราจะเล่นกฎแบบ double ใช่ไหม
ใช่ห้า Mega นะ
ไม่ได้ใส่มา <laughs> เราจะใช้โปเกมอนที่เพิ่งจบจากลีกมาเล่นแข่งกัน แล้วก็เปลี่ยนท่านิดหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ใช้ item ตอนมีตามเกิดใส่กับโปเกมอน มา
ไม่เคยเว้นแต่กรรม
เคยสู้กับใครยัง
<laughs> ยัง
ลง raid ยัง
ยัง
อ๋อ โทเมโต้ double ห้ามมองจอนะเห็นหมดเลยเนี่ย
ได้ได้ได้ ไม่บอกนะ ผมว่าจะโกงสักหน่อย
โกงอะไร อ๋อมันไม่มีกฎข้างล่างเหรอ ใส่เทพมาใช่ไหม
ใช่ มี normal ปะ normal rule
มี double double normal โอเค confirm นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ นี่เป็น QR code สแกนได้ด้วยอ่ะ
อ๋อแบบใส่ทีมปะ
เออ ใช่ใช่
ครั้งแรกอะ
เฮ้ย ทำดีว่ะ ทำดี มา เอ้ย เลิกเพลง เลิกเพลง
มีเลือกเพลงได้ด้วย
ต้องเพลงไหนอ่ะ เอาทีมนี้ดีกว่าไอเพลงนี้ดีกว่า
มี Battle Volley ปะ
มาเท่าไหร่นะ
Battle Volley ของ
ไม่มีนี่
โอลาฟ
เรายังไม่เจอเลย ถ้าเจอมันอาจจะปลดก็ได้ เอานี้แล้วกัน
อ๋อมันปลดเพลงตาม Battle ไอ้นี้เหรอ
คิดว่างั้นนะ
อืม
ไหนขอดูมอนหน่อยดิ <laughs> เรารู้แค่ว่าเรารู้แค่มี starter นี่ starter ธาตุน้ำป่ะ
ทานน้ำอะไร
โอ้โห <laughs> บูเทล่า ดิกด้า เก็กโคงะ มีนกฮูกด้วย เทพมูล ไอ้นั่นตัวอะไรอ่ะ ไอ้นั่นของนะป่ะ ของ หัวหน้าทีมสกันป่ะ
ใช่
กัสมา เป็นน้ำแมลง เราไม่มีเทพนะ เฮ้ย เลิก4ตัวนะ
อ่าฮะได้ได้
เพราะมัน normal มันเลือก6ตัวได้ไง
พร้อมแล้ว
เฮ้ย standby ไวจังวะ
มีความพร้อม <laughs>
ทีมเราแพ้เยอะว่ะ
ปูเทล่านี่ไป trade มา
มัน
ก่อนเข้าลีก trade จาก NPC
อ้าวเหรอ เหมือนพี่ได้มาฟรีนะไอ้ฟูเทล่า
อ่าใช่ได้มาฟรีแล้วก็ค้างอยู่ในบล็อก แล้วก็ไปลงลีก
อืม เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมันยากว่ะ
เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วนะเนี่ย
เอามาเอานี่ก็ได้วะ ไป
เฮ้ยชอบดนตรีนี้
เดี๋ยวนะทำไมท่าเราไม่เปลี่ยนวะ
เฮ้ยท่าเราเท่วะล่ะ
โอ้โหท่าโพสเราไม่เปลี่ยนนะเนี่ย เชยโคตรเท่อะโทเมโทโอ้โห
เท่ชิบหาย
อุ้ยเดาผิดหมดเลยอะ
เอาเรื่อง เฮ้ยไม่แหลกไม่แหลก ไม่
ไม่แหลกเหรอ
เออ frame rate ไม่ค่อยตกเท่าไหร่
อุ้ยกด Y มันดูโปเกมอนคู่ต่อสู้ได้อีกอะ โอ้ยยากว่ะ
อืม เราจะเล่นตามสไตล์ของตัวเองครับ
รอตามสไตล์เหรอ เดี๋ยวรู้กัน เชี่ยซอสแดน โอ้เพิ่ม2ระดับ น็อกออฟดับไปซะ โอ้ไม่ตายว่ะ
เฮ้ย ไม่ได้อย่าพึ่ง
เฮ้ยซอสแดน2ตัว โอ้โห เดี๋ยวงานเข้าแล้ว เอาวะมาลองดู
โอ้โหคลิก
Quick Claw เฮ้ย Sucker Punch มาว่ะอะไรไม่เข้าเว้ย
แม่ง
นี่ Thunderbolt ตายไหม ดับดิ้น
โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้โดนเข้าข้างเราว่ะ Leaf Blade เฮ้ยโอ้โหตายเลยเหรอโอ้คีนี่ว่ะ ตัวปัญหาว่า มาฟูดิน ส่งอะไรมาโอเคคงฮะ มีท่าอะไรบ้างวะน่ะ
อย่าควิกคอใช่ไหมโอ้ย
Quick Claw Quick Claw Protect ก่อน Protect ก่อนรู้นะว่าจะยิงท่าโก้มาใช่ไหม Sucker Punch ว่ะ
อย่า
นี่นะเกมโคงะเหรอ
ตาย
ตาย
อุตส่าห์กดซีมุก โอ้ยควิกคอแม่ง โกง
Quick Claw คือทุกสิ่ง ตัวสุดท้ายอะไรครับ โอ้ย ดิกด้า
แม่งเอ้ย เครียดเลย โอ้ยอยู่ๆผมก็แพ้ น่าเกลียดเลยควิกคอ
เอาไงดีวะเนี่ย
ซีมูฟก็กดไม่ได้
มีทางหนึ่งมีทางหนึ่ง แล้วก็อย่างนี้ ว่าไงโทเมโต้
สตันเถอะ
เอ้าไม่ได้ Sucker Punch เหรอเนี่ย ชิบหายละตายว่ะอย่างเงี้ย เฮ้ยตายปะวะ อุ้ยเหลือสอง
โอ้
ยังอยู่ยังอยู่
ยอะไรเนี่ย
อุ้ย ค่าโค้ดว่ะ ลงทุนค่าฟูดินเลยเหรอ
คิดว่าเปลี่ยนตัว
อ๋อคิดว่าเปลี่ยนตัว โอ้ไม่เห็นตั้งนาน
โฟกัสแซด <laughs> ยังไม่มี
ไม่มีไม่ได้ใส่ มันต้องไปแลกเอานี่ แล้วก็ Flash Cannon
ตายไปเนี่ย
ตายดิ เป็นไงล่ะที่บาคอยเราโคตรเก่งอ่ะ
มันควิกคอเฉยๆงั้นโดนเกโคงาเป่าแล้ว เอออย่าทำเลยลูกสาว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเหลือตัวอะไรวะ อ๋อ
โอ้ผมกดยอมแพ้ได้ไหมเนี่ย
เอากดได้กดได้
มีซีมูเปล่า
คิดว่าเราจะโชว์อ่ะ
เออโชว์เลย
โอ้ มีท่าเดียวเหรอวะ
ไม่ได้เราจะแพ้แล้วเราต้อง ไม่ใช้ท่าอื่น
เย้เย้มีการ save ท่าไว้ด้วย ตายปะ
จะเหลือเหรอ
ไม่อย่างบางเลยนี่ใช่ไหมแต่มันแค่เร็วเฉยๆ
โอ้ยควิดคอลำพิษ แม่ง
เย้ <laughs> ทำไมท่าเราไม่เปลี่ยนแล้วว่าเราเปลี่ยนแล้วนะท่าโพสอ่ะมันจะเป็นท่าเดิมอยู่เลยอะ ขอไปเปลี่ยนท่าก่อนได้ไหม
ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
เออเปลี่ยนก่อนแป๊บนึงอยากเท่
อ่า
แต่เมื่อกี้รู้สึกว่ามันมีกระตุกบ้างนะ
มีแต่ก็
ก็เล่นได้
โอเค
ถ้าเกิดมัน
ตอนแรกคิดว่ามันจะเล่นไม่ได้เลย
ถ้าเกิด ว่ามันเปลี่ยนมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตก
เท่อะประทับใจตัวละครตัวเองมากเลย
เดี๋ยวหน้าพี่เป็นไงวะ จริงๆก็พยายามจะเลือกเขาเรียกว่า
เฮ้ยมีดอกไม้ด้วยเหรอ
มันเป็นไอ้นี่อะไรอ c เซสซอรี่อะ
เอ้าไปหามาจากไหนอ่ะ
ที่ไหนวะจำไม่ได้อะร้านแพงสุดมั้งไอ้ตรงที่อยู่เมืองแรกอะ
อืม
แล้วเข้าไปที่ห้างอะ เพลง
อยากเห็นหน้าตัวเองตอนปาบอล
นี่เลยกันนะ
อันนี้อัดยัง
อ่านแล้ว
อ้าวอัดแล้วเหรอ
ไหนขอดูด้วย อ่ะเออเลือกมอนก่อน
ต้องเห็นตัวก่อน เครียดเลยเจอแบบเมื่อกี้เข้าไป นี่ถ้าผมมี Tailwind นี่ผมเอามาใช้อยู่นะ แต่ไม่มี
เราไม่มีพวก control speed ใช่ไหม
ยังไม่มี TM เฮ้ย TM Tailwind ไม่มีนะรู้สึก
มาพร้อมแล้ว
มา
เย้ท่า
ได้อยู่
เดี๋ยวต้องดูตอนปาบอล
โอ้โหโคตรเท่
มันเหมือนโจโจ้มากเลย เย้ปลาแบบมืออย่างนี้เหรอ อ๋อปลาแบบย้อย มา โอ้โหเดาผิดเยอะเลยว่ะไม่นึกว่าจะเป็นคู่นี้ โปรเทกอนดูเชิง
อย่าบอกนะโปรเทคคู่เนี่ย
โอเทอร์ เฮ้ย ยิงใส่เราเหรอ
ยิงเลย
เฮ้ย <laughs> นึกว่าจะ Water Shuriken ใส่แย้ ไม่น่ารอดว่ะอย่างงี้
ความแรง180 damage ตาย
ไม่ตายว่ะ
ไม่ตายอะไรวะ
ไม่ตายว่ะ
ชิบหายแล้ว
<laughs> อย่าอยู่เลยเก๊กคงฮะ <laughs> บิ๊กเบรกสับเข้าไป เรียบร้อย
โอ้ frame rate ยังตกกระตกอยู่เลย โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ไทลิกี้เราเลี้ยงอย่างดีเว้ยมันคือลูกรักของเรา มาได้แค่นี้แหละโทเมโต้ซีมูไปแล้ว อือหือ
เอฟเฟกต์บอลสวยอยู่นะ
สวยสวย ทำไงดีวะเนี่ย
ถ้าผมลง EV มาดีนี่ ไม่น่ารอดนะเมื่อกี้
เฮ้ย เรื่องไปเรามีท่านี้อยู่นี่หว่า
ท่านี้เป็น priority +2
+2เหรอ
ใช่ใช้ได้ตอนก็ต่อเมื่อลงสนามครั้งแรก ตายไหมเนี่ย
อะไร Sucker Punch อะไรนี่
ไม่ตายเหรอ
มีเบอร์รี่ด้วยบอกเลย Sitrus Berry เพิ่มเลือด แล้วก็ Flamethrower เข้าไป
อย่า
ตายไหม
ใจเย็น
อุ้ยไม่ burn ว่ะ
โอ้ยอะไรวะ ดวง
<laughs> ดวงอีกแล้ว เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ความชิบหายเริ่มบังเกิดแล้ว
นี่มาแล้วพระเอกของเรา
โอ้ยรู้สึกท้อแท้
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง โปรเทคดูเชิง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ตายปะวะ
ไม่เป็นท่า attack
แต่ว่า
burn ลด damage
เราซอแดนนี่ ไม่เนี่ย Thunderbolt เข้าไป เฮ้ย ไม่ตายว่ะ ชาว่ะ
อะไรเนี่ย มันเกมอะไรเนี่ยถามหน่อย
อ้าว ไม่ได้ตีออกไปก่อน
เอามาตอนนี้ก็ไม่ช่วยอะไรแล้ว
โอ้โห มันท่าอะไรวะ ลืมแล้วเนี่ย เอาเบิร์นไป
เมื่อกี้ ability ของมันบอกว่าเมื่อเลือดลดมากกว่า 50% จะถูกเปลี่ยนออก
50หรอ นึกว่า 25นะ
ใช่ 50 50
สปีดต่ำด้วยนี่ ติดชายยังฮะ
แต่จะบอกว่า <laughs> นิสัยมันลดพลังโจมตีนะตัวเนี้ย
แมลงเหรอ
ใช่ มันชื่ออะไรวะ โพลิซิสปัส โอ้ยสู้ไม่ได้
ยังไงดีวะ เฮ้ย ลืมไปมีท่า priority นี่หว่า ใช่ป่ะ
โอ้ติดช้า
เอาติชา เราไม่สนใจเว้ย เฮ้ย แม่งถึกว่ะ โอ้โห ท่า อันนี้คือท่า signature มันใช่ไหม
ใช่
ด้องเลย โอ้มันถึงเงี้ย
โอ้สมกับเป็นเทพจริง
อะไร Sucker Punch อะไรนี่ หยุดเลย <laughs> ยิงมาว่าท่าเดิมปะวะ ใช่ด้วย Thunderbolt
ๆพี่กอง
ขี้โกงอะไรวะ นี่อยากรู้ป่าวว่าไอเทมเราใส่อะไร เราเก็บมาจากพื้น
อือหือ
หนักแน่นไหมล่ะ
ไอเทมอะไรเนี่ย
ดู
เฮ้ย ไปเอามาจากไหน ขี้โกง
โอ้โทเมโต้
โอ้ยายมะเขือเทศ ยับ
ยับ เป็นไงความประทับใจแรก battle ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ยับ ยับ
โอเคพอแค่นี้แหละ
พูดได้คำเดียวว่ายับ
งั้นเดี๋ยวมาสู้กันใหม่ครั้งหน้าตอนที่มี UB ใช่ไหม
ทำทีมแล้ว
เออทำทีมแล้ว เออ
เก็บ EV อะไรมาอย่างดีเลย
โอเค งั้นเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ